สวัสดี
眠気のピークにカフェイン投下。
สวัสดีครับทุกคนที่อยู่ locknas ในเกม Roblox Pokemon Brick Bronze ใน part ที่ใน part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ part นี้เนี่ยมันอัปเดตฮาโลวีนมาครับก็คือจะมีมิมิคิวเนี่ยให้จับที่เป็นตัวที่ผมคิดว่าก็ดีนะแต่ผมไม่อยากใช้เพราะว่าโหลอ่ะคนใช้เยอะไปไม่เอาไม่ชอบเลย เหตุผลอย่างนี้ก็ได้เหรอวะนะครับแต่ก็นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปขอแฟนคลับอืม โซเร็วโซเร็วใช่ไหมเอาไฟไฟเปิดแล้วที่ไฟเปิดว่าจะมืดนะอ้าวพอดีเลยดิมันสามารถหามิมิคิวได้ตอนมืดที่ถนนเลขสองแต่ที่ผมมาวันนี้ไม่ใช่จะมาหามิมิคิวนะมันมีตัวนึงครับชื่อว่ามาชาโดนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องน้องน้องเกคุงะชื่ออะไรวะเนี่ยเด็กเด็กด้วยเด็กด้วยเออเด็กด้วยโอ้เรียกเกคุงะเหรอดีนะเขาบอกว่ามันจะมีมาชาโดเกิดที่ถนนเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบห้าก็เดี๋ยวจะ fly ไปนะครับ fly ไปที่ถนนเลขเก้านี่มันจะอยู่ไหนวะ Rose Cove City ด้วย Google ดิอันนี้คือ Rose Cove City เก้าสิบ สิบเอ็ดใช่ไหมสิบสอง สิบสี่เอ๊ะก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบห้านะครับเจ็บช่วงนี้ไม่สบายนะครับนี่ไงทางนี้จริงด้วยนะอ้าวเดาถูกอ่ะหลุมที่เก้าใช่ไหมเขาบอกว่าจะมีหลุมดำนะครับอ่ะฮัลโหลฮัลโหลโอเคเราควรจะฉีดรีเฟีลไหมไอ้ตรงนี้มัน <laughs> รอดผ่านได้นะโอ้ยแล้วไม่ดิ้นอย่างเงี้ยเนี่ยหลุมดำหลุมดำนะแต่เราจะไม่จับมันหรอกนะเราจะฆ่ามันทิ้งซะนะครับเพราะมันเป็นมันเป็นศัตรูต่อประเทศชาตินะครับเราควร save ไว้ก่อนนะไม่ใช่อย่างนี้สิเพราะว่ามันจะเกิดแค่ตอนมืดนะตอนนี้ก็มืดอยู่เดี๋ยวพอมันหายมืดเราก็ออกเข้าใหม่นะมันก็จะมืดจบจบไอ้ต้นไม้สีขาวแห่งพลังนี่มันคืออะไรกันยูเฟนคุรุวายะอ้าวคุรุวายะคุรุวายะนะครับเขาบอกว่าเขาจะให้ให้ให้มิมิคิวผมนะครับไข่ไข่มิมิคิวมันมีไข่ไงแต่คือเราต้องสุ่มๆเดินหาไอ้ไอ้นี่ก่อน โอเคครับ กลับมา กลับมาแล้วเมื่อกี้อัดไปไม่ไม่ได้พูด โอเค เราก็จะเอามิมิคิวนะ ไปรีสอร์ทกัน เดี๋ยวระหว่างเราโหลดก็ตัดคลิปเลยเลย อ้าวนี่ไงเจอ ฮัลโหลคุณหลูวายา เราจะแลกเปลี่ยนกับคนอื่นโดยไม่มีอะไรทั้งนั้น <laughs> เลว I am เลวไม่เป็นไรเราเคยให้ไข่มานาปี้เข้าไปนะครับ อ้าวชิบหายของเต็มเอ้ยช่างมันเถอะ อ้าวเฮ้ย เอาได้ได้ได้อ้าวโห <laughs> เนี่ย เกรงใจเนี่ยเกรงใจเหลือเกิน โอ้โหมานาปี้โมเดสเลยนะ ไม่ได้มานาปี้ดิฟิโอเน่ เขาไปฟักได้ศูนย์ไอบีร้องไห้เลยนะครับ เย้ เย้ Thanks เนี่ยดู พิมพ์ซ่อนแต่มันก็ขึ้นบนหัวอยู่ดีบ้าเอ้ยแฟกไปเราไปที่ Adventure ไป แล้วก็ ไป <laughs> คุณครับ เมื่อกี้ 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 เมื่อกี้เรากลับจาก Adventure ใช่ไหมเรากลับจาก กลับจากเทรดใช่ไหม ดูนี่ครับ อันนี้คือมิมิคิวเกิดนะ ผม save ไปแล้วแหละ ไม่ใช่มิมิคิว มาชาด้านะครับ แต่คือแบบมันก็มาแค่ฮาโลวีนนี้ว่ะคือก็ ก็อยากจะจับไว้อะเนี่ยพูดอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะครับ แล้วผมก็ลืมเอาไอ้ตัวที่มันตีทีเดียวแล้วเลือดเหลือหนึ่งมา โอ้ my god โอ้ฟ้า อ๋อไม่เป็นไรไปก็ได้ มาแล้วหมาชาโด อุ้ยโอ้โหกลับโลก ชิบหายผมกลับโลกด้วยเนี่ย เอ้ยกลับได้เฉย ไปเอาโปเกมอน พี ซีได้เนี่ย เฮ้ย ถ้าออกแบบไม่ต้องหายแน่เลย ลูกนี้ตอนไป พี ซี แบบ ตกใจ ตกใจดิไม่ได้เอาโปเกมอนฟอร์สวิฟมา โอ้โหแล้วแล้วมันเป็นรูปอะไรเนี่ยคุณลองดู คุณลองดูครับ คุณคิดคิดเหมือนผมคิดเหมือนที่ผมคิดไหม มันเป็นรูปอะไรเนี่ย คุณลองสังเกตดีนะครับ แท่นแท่นนี้เป็นรูปอะไร แล้วมันตรงไปที่ไหน โอ้ โซ ตอนนี้คือเราเจอกับหมาชาโดแล้วนะครับ Where are you tonight เฮ้ย มันตามเรามาแล้ว นี่หมาชาโด ถ้าเดินกลับอ่าที่เราเดินกลับไปมันต้องมันต้องมาแน่ๆ save ตรงนี้ได้ไหม อ้าว หาย save ตรงนี้ก่อนแล้วกัน รีเซฟ save ได้แหละอ่า save successful อ๋อโอ้เอาไข่ฟัก อ๋อ อ่าแล้วเรามีเงาตามติดนี่ทำไง วนวนวน เฮ้ย มาชาโด โอลี ยู when it could fly be you ทำไงกับหมาชาโดอยู่นิ่งๆป่ะ เฮ้ย นานี้ โอเมวะโมชินเดรุ อยากจะเล่นมุกดีเนาะ หมาชาโดเวลสี่สิบนะครับโอ้โหเจอเวลแปดสิบไปตายห่าดิ ตัวอะไรวะเอานี่เอานี่ดีกว่า กากามารุหมาชาโดเป็นเป็นมันธาตุอะไรวะ Fighting Ghost โอ้งั้นผมเอา False Swipe มาก็ไม่ได้เนาะโอเคโอเค อืม อืม Ability Tradition นะครับ อย่าตายนะหมาชาโด I'm I'm trust in you โอ้โลเพ บัตเฟล แบ็ค เอาใจจัดจัดเลยเหรอ หลอดยูรี่ได้ไหม หลอดยูรี่ทำอะไรได้หลอดยูรี่ถึกได้แล้วกันเอ้ยโอ้ท่าหินเจอท่าต่อสู้ไปก็จบ อ่ะเรามี Shell Armor นะครับ ไปเลยเกรซบอล ครึ่งเลือดนี่แหละ อู้ ชิบหาย มันจะโลเพนักหนาวะ เราจะเราจะรีเราจะรีเรื่อยๆนะครับ เราจะรีเกมจับนะตัวนี้เพราะว่ามันเป็นตัวอีเวนต์เราก็ต้องสะสม อยากตาย รีเกมนี้แม่งยากด้วยนะครับ แม่งนาน ไม่ติ๊กแท็กติ๊กนึงเลยติ๊กทีวีมาหาผมหน่อย เฮ้ยมันเริ่มใช้ท่า fighting แล้ว ดัสบอล โอ้โหทำไมบอลเป็นงี้ เป็นครั้งแรกที่ locknas จับโปเกมอนเทพได้ เอาจริง rate โปเกมอนมายามันไม่ได้สูงเท่าโปเกมอนเทพจริงๆหรอกครับ ไอหมาชาโด หมาชาโดนี่ ได้แล้วหมาชาโดครับ นี่มิคิวมันมันคืออยู่ดีก็สงสัย ไอ วี มิมิคิวขึ้นมานะครับ ไอ้อย่างหนึ่งโอเคเลิกคุย speed กันหนึ่ง และนิสัยจอลลี่ What the fuck หมาชาโดได้มาแล้วโว้ย ว้าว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  ดีใจดีใจว้าวว้าว ว้าวว้าว ว้าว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  นี่ขอเอารูปประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประกัน เดี๋ยวเย็นๆนะ ดึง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  เฮ้ย save ก่อน save ก่อน เดี๋ยว save หลุด ไม่เป็นไรครับเราไม่ใช้หรอกหมาชาโดนะ คือผมคิดว่า เจ้าตัวนี้มารีจับได้นี่เราผมพลาดไปแล้วถ้าเกิดผม ผมเหลือช่องว่างไว้ถ้าผมเหลือช่องว่างไว้ จับมันมาแล้วก็ดูว่า มัน เวลเท่าไหร่เอ๊ะมัน ไอ วี เท่าไหร่นะครับแล้วจากนั้นเราก็ อุ้ย ไอ วี ต่ำจังก็ออกเกมเข้าใหม่ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ แคฟู เพื่อ โอ้ฟักโอ้ หมาชาโดสายแอคแท็กไม่ใช่เหรอวะ ผมเล่นมาชาโดใส่ เอ พี แท็กใช่ไหม โอ้ย ปิดปิดปิด ท่ามีแต่แท็ก <sighs>